การเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นของเทศบาลนะคะ ตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วเห็นคู่แข่งเปิดตัวกันคึกคักเลยค่ะ
อ๋อครับ ในการเลือกตั้งเทศบาลนครหาดใหญ่ที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคมนั้น นะครับ ทีมของผมเนี่ย เตรียมความพร้อมมา 4 ปีแล้ว นะครับ ด้วย การทำงาน ที่เป็นระบบและต่อเนื่อง และดูแลพี่น้องประชาชนมาตลอด เพราะฉะนั้น คู่แข่งจะเป็นใครบ้างผมไม่ทราบ ผมไม่สนใจ แต่ว่าผมสนใจทีมของผมว่า ต้องทำงานให้ดีที่สุด เรามั่นใจว่าผลงานที่ผ่านมานั้น ที่ 3 ปีเศษที่ผ่านมานั้น ผมมั่นใจว่า ประชาชนมีความพอใจ นะครับ แต่ก็เป็นการดีที่เปิดตัวมาหลายทีม ประชาชนจะได้มีทางเลือก ก็เขาบอกว่า ระบอบประชาธิปไตยนั้น เลือกคนที่เลวน้อยที่สุด ท่านดูแล้วกันนะครับ ฝากพี่น้องประชาชนคนหาดใหญ่ หรือคนที่มาเที่ยวในหาดใหญ่นะครับ เลือกคนที่เลวน้อยที่สุด มาทำงานให้บ้านเมือง ระบบประชาธิปไตยเป็นเขาบอกว่าเป็นระบบไม่ใช่ดีที่สุดแต่ เลวน้อยที่สุด ในการทำงานและก็ในการเลือกตั้งนะครับ ดีกว่าระบบอื่นๆเพราะฉะนั้นผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า คนที่ลงนั้นก็ ให้มาขายนโยบาย นะครับ ให้มาขายนโยบายกันนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้มีทางเลือก นะครับ ถ้านโยบายใครเข้าตาพี่น้องประชาชนก็ได้คนนั้นแหละครับ แล้วก็ฝากกกต.ด้วยนะครับ ก็ให้มาดำเนินการด้วยความเข้มข้นที่หาดใหญ่ นะครับ ในเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งก็ดีการซื้อเสียงการอะไรต่างๆก็ดีที่เป็นประเด็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ เพราะการเลือกตั้งสบจ.ที่ผ่านมานั้น ประชาชนคนสงขลาเนี่ย กาโหวตโนและบัตรเสียเนี่ยประมาณ 13-14% ถือว่าค่อนข้างมาก แสนกว่าคะแนน เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้คนเบื่อการเมือง เพราะการเมืองเป็นวิถีชีวิต นะครับ ถ้าไม่ยุ่งการเมืองการเมืองก็ต้องยุ่งกับท่านอยู่ดี เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนคนหาดใหญ่มาเลือกตั้งกันเยอะๆครับ เลือกคนที่ดี นะครับหรือเลวน้อยที่สุดนะครับ ผมขอฝากให้เพียงเท่านี้นะครับ
สำหรับผลงานที่ผ่านมา 3 ปีกว่าๆอะไรที่เห็นเด่นชัดที่สุดคะ
ประการแรกเนี่ย ผลงานที่เป็นรูปธรรมเรื่องแรกก็คือ ผมได้รับรางวัลต่างๆ มาอย่างน้อย 15-16 รางวัล ตั้งแต่รางวัลเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องส่งเสริมการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ย เรื่องที่สองนี่การป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในเมืองเศรษฐกิจ ในปีที่ผ่านมานั้น เพราะว่าผมวางแผนไว้ 3 ปี ในการนำเครื่องสูบน้ำเครื่องป้องกันน้ำเครื่องผลักดันน้ำและ การระมัดระวังการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่การซ้อมแผนเผชิญเหตุ ซึ่งเขาบอกว่าซ้อมไม่เหมือนจริง เมื่อเกิดเหตุจริงจะทำได้เหมือนซ้อม นอกจากนั้นการส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังจากโควิดต่างๆเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วว่าในขณะนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามามากกว่าก่อนโควิด อีกประเด็นหนึ่งอยากนำเรียนพี่น้องประชาชนว่าเขาบอกว่าหาดใหญ่รถติดอันดับหนึ่งของประเทศ และ102ของอาเซียนนั้น เนื่องจาก หลังจากที่เรากระตุ้นเศรษฐกิจ มาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องนั้นนะครับ นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ก็ขับรถเข้ามาเองค่อนข้างเยอะ อย่างไรก็ตามผมแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยการใช้ระบบ AI และ การจราจรอัจฉริยะเข้ามา คิดว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ยจะเริ่มเซ็นสัญญาประมาณเดือนหน้า ตอนนี้เสนอไปกระทรวง ICT และกระทรวงมหาดไทยแล้ว ผมมีงบประมาณพร้อมแล้วผมเตรียมไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะต้อง ดำเนินการให้ประชาชนเห็นว่าเราทำงาน กันด้วย ความจริงจังและจริงใจ และมีการวางแผนอย่างเป็นระบบ และต้องมี connection ที่ สามารถ ทำงานได้กับทุกหน่วย โดยเฉพาะกับรัฐบาลกลางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สิ่งที่อยาก
เนี่ยเรา พยายามทำเมืองให้มีความปลอดภัย และเราจะสร้างเมืองหาดใหญ่ให้เป็นเมืองอัจฉริยะ เราจะไม่แข่งกับ บ้านเราเมืองเราไม่ว่าจะภูเก็ตหรือว่าสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยแต่เราจะต้องแข่งกับ สิงคโปร์หรือปีนัง อย่างน้อยที่สุดให้ชาวบ้านเขายอมรับแล้วก็มาเที่ยวหาดใหญ่แล้วรับรองมีความปลอดภัยนะครับและมีความประทับใจกลับไป ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาสู้กันนะครับ ทุกคนทุกทีมนะครับ พร้อมนะครับ ขอบคุณมากครับ